ยังอยู่ที่เหรียญอยู่นะคะเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินเนี่ยเหรียญนี่ถามกันมาเยอะนะคะป้านาบอกเลยว่าไม่จำเป็นนะคะอย่าขาย นะคะอย่าขาย เป็นเหรียญที่ไม่มีราคานะคะราคาถูกมากค่ะ ไม่จำเป็นนะคะทุกคนป้านาบอกเลยไม่จำเป็นอย่าขาย เพราะว่าตอนนี้ราคาถูกมากไว้เก็บไว้อีกสักระยะหนึ่งสักหน่อยหนึ่งป้านาว่าไม่แน่นะคะราคาอาจจะขึ้นเพราะปัจจุบันนะคะเหรียญ1 บาท เหรียญ1 บาท หลังวัดกับหลังหงส์ปกติเลยนะคะ ราคาเหรียญละ ตอนนี้นะคะรับซื้อเหรียญละ1 บาท 50 สตางค์เท่านั้นนะคะเหรียญ1 บาทวัด1 บาทหงส์รับซื้อเหรียญละ1 บาท 50 สตางค์เท่านั้นเว้นแต่เหรียญที่ว่ามีนะพระเศียรเล็ก ค่ะก็จะอีกราคาหนึ่งแต่ปกติเลยแบบนี้เหรียญที่มีทุกบ้านทุกคนมีทั่วไปแบบนี้เลยนะคะ1 บาท 50 สตางค์เท่านั้นนะคะไม่จำเป็นอย่าขาย ราคาเขาถูกเกินนะคะเสียดายเหรียญเก็บไว้ให้ลูกหลานดูก็ได้ถ้าท่านมี100 เหรียญท่านได้150 บาทเท่านั้นเองนะคะที่คนเขาซื้อเขาขายกันเนี่ยเพราะว่าคนเขาเก็บไว้เยอะๆเยอะมากๆเป็นร้อยร้อยเป็นพันๆเหรียญอะไรเงี้ยที่เขาถึงได้เอามาขายรวมกับอย่างอื่นนะคะถ้าท่านมีเหรียญ2 เหรียญไม่ต้องขายนะคะเก็บไว้เลยเหรียญ1 บาทตราแผ่นดิน ขายได้4 บาทอันนั้นยังโอเคนะคะ4 บาทเหรียญ1 บาทหลังหงส์ปี2520ไม่น่ารีบขายนะคะเพราะราคาอยู่ที่1 บาท 50 สตางค์เท่านั้นค่ะและ1 บาทวัดก็เช่นกัน1 บาทหลังวัดนะคะ1 บาทหลังวัดที่เป็นเสียงปกติเนี่ยค่ะ ราคารับซื้อที่1 บาท 50 สตางค์เท่านั้นเว้นพระเศียรเล็กพระเศียรเล็กก็หายากค่ะไม่ได้มีง่ายๆไม่ใช่ว่าใครก็หาได้นะคะถ้าใครหาได้ก็ไม่เป็นราคาแน่นอนนะคะเขาก็ไม่รับซื้อกันแพงๆหรอกเพราะว่าที่เขารับซื้อแพงเพราะว่าเหรียญหายากที่ไหนก็ไม่มีใครก็ไม่มีนะคะจึงกลายเป็นว่าเหรียญราคาแพงหายาก